สวัสดีเย็นวันเสาร์นะคะ วันนี้มาพบกับ
กินสับปะรด
ช่องน้องกล้วยหอมนะคะ นี่พามาหาน้องมากมีอีกแล้ว
ถ่ายวิดีโอ
วันนี้มาหาน้องมากมีอีกแล้ว ช่วงนี้ไม่ค่อยได้น้องหมวยไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะคะ เพราะว่าติดเรียน
น้องช้างเรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลย
ลุยกองสับปะรด
ทำไมมากินสับปะรดอย่างนี้เลย มันก็อันนี้หมดตัวไป
เหยียบจนเละหมดเลยเว้ย ก็เลยไม่ได้กิน
พ่อควานแล้วก็พ่อควานน้อยพ่อควานใหญ่
อยากออกกล้อง
ทางกินน้ำก่อนแป๊บนึง
ไอ้ต๊อกไอ้ต๊อกมาไอ้ต๊อกมามึงระวังเรื่องมันชนมึงค่ะ
นี่
เหยียบมึงตัวขาด
โอ้ฝนตกหลายวันแล้ว
ดูทางเดิน
<laughs> นี่คือทางเดิน โอ้ยดูเป็น
ดูนี่เด็มัน
รอย
กระเด็นเลย
ไอเนี่ยเท้าช้างอะ ลึกลงไปเลย
ลึกเข้าหัวเขา
ลงเข้าไปดินู่นตรงนู้นลึกเข้าหัวเขานะมึงนี่กูจะเดินลงไป ชิวๆอะครับ
ใครสนใจอยากจะป้อนอาหารน้องช้างเรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลย
ไม่ มันเคลียร์นะ
โอ้ยนี่เปร
คาแรคเตอร์นะ
นี่อู้คนลึกเลยมาหล่น
โบมันกลัวโบมันกลัวเอาออก
เปรไว้นอน ตอนเที่ยง เย็นๆ
ดูอ่ะลึกลึก
หัวเขาละ
ให้พ่อไม่อยากกลับบ้าน
ฮะ
เห็นพ่อไปถ่ายใครกลับบ้าน
ไม่รู้
เห็นถ่ายช้างใคร
เมื่อหน่อยเมื่อวานยัง
กลับบ้าน
เมื่อวานเองยังให้เขาลองขี่เลย
ถ่าย ช้างชื่ออะไรนะ
สวน
ใครสนใจอยาก
สวนนั้นบอก
น้องช้างเรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลย
สวนป่ามะม่วงนะ
เตะหมด
แอดเวนเจอร์บอกเขาเรียกแอดเวนเจอร์บอก
อีตัวนี้มันเกือบ
ไม่รู้จักชื่อจักตัว
เอ๊ะเรนเจอร์
แคมช้าง
ให้ช้างกินน้ำ
กลับมาสองเชือกครับ เมื่อวาน
อะไร มันเชี่ยวมาสองเส้น
อยู่กับนก
ดูท้องคุณแม่โบ
กินแล้วบ่น้ำ
โอ้แฉะ
แต่เมื่อมันยังให้กูขี่ดีวันนี้ว่าให้กู
ฝนตกทุกวัน นี่ว่าน้ำจะมาแล้วนะไม่รู้ว่ามาถึงไหนแล้ว
ไหนน้ำไหน
น้ำที่เขาปล่อยมาน่ะ
น้ำมูลเหรอ เดี๋ยวน้ำคุณน้ำ
ปล่อยมันจากแขนเลย
แคนดงบอก ที่ว่ามาจากแคนดงอ่ะ ไม่รู้มาถึงไหนแล้ว คุณยายสร้อยกับคุณแม่โบ
ไม่เข้าทำไมวะ
อ๋อเชิญเลยอะ
กูไม่อยากอยู่ใกล้ขามันหรอกกลัวมันเตะ
เจ้าทิพเทิน
น้องมากมีนะคะ
หักเลยนะมึง
ยืนพิงต้นไม้กินสับปะรดสบายใจมาก
กลัวแล้ววะกลัวแล้ววะกลัวแล้ววะ กลัวแล้วเฮ้ย ไปกูได้ออกกล้องเลยวะ กูไม่อยากดัง
ถ้ามึงอยากดังก็เปิดลำโพงวะง่ายๆเลย
อยากดังไม่ต้องกูต้องดังที่สุดแล้ว
มึงอยากดังก็เป็นคน
ลูกดิ้นไหม ดิ้นแรงไหมนี่
มึงดูดิ
ดูในตอนชื่อขุนแผนแสนสถาน
ใกล้เข้ามาทุกวันแล้ว
กูจับแม่งหนังโคตรจับ
ลูกในท้องมันชื่อขุนแผนแสนสถานอดุลตั้งให้
ไปตั้งให้กูตั้งมางานโชค
ขุนแผนแสนสถานแล้วมันตะบัดง่วงเหมือนนี่ไอ้งามโชคตัวจริงเลย
เราจะมา
นี่กูได้ขี่ตัวนี้เลย
รอลุ้นกันนะคะว่า
ตัวนี้โคมาเล็กมันขี่ได้แบบ
คุณแม่โบ
ก็นั่นแหละมันขี่ได้มันขี่ได้อยู่เนี่ย
จะได้ลูกสาวหรือลูกชายนะคะ
แต่มันมีข้อดีมันขับ
คุณอาบอกว่าดิ้น ลูกในท้องดิ้นแรงมาก
เกือบพาไปบันตาแล้วมึง เอ้ยเกือบพาไปบันตา
ไอ้ไม่ได้ไปบ้านกวาดไปตรงนี้
ได้ข่าวว่าไปพังประตูที่อยู่อีกต่างหากนะน้องมักมี
พังหมดเลย
กล้วย10 หวีก็ไม่เหลือ
กล้วยหมด
กล้วยหมดแล้ว ใครสนใจอยากจะป้อนอาหารน้องช้างเรียนเชิญได้เลยนะครับ
ฝนตกหลายวันนะคะ ทั้งเช้าทั้งเย็น ตกทุกวัน
สวัสดีครับแม่ๆทุกคนทุกท่าน
ไม่น่าจะตกมั้ง
แต่ตอนเที่ยงรินมาแล้วเด้
เอ๊ะ ดู
นอนเลย
อย่างนั้นมัน อับต่างๆยังไม่ชอบ
ดื้อแล้วพังประตูต้องล่ามไว้แล้ว
ปวดตาสว่างดีแน่นอนอ่ะเมื่อกี้ก็
ตูพังเลย
เห็นว่านอนกลางวัน พังวันนี้เหรอ
วันนี้
นี่ เห็นว่านอนกลางวันอาก็เข้าไปในบ้านแป๊บหนึ่งกลับมาก็
ใครสนใจ อาหารน้องช้าง
พังเลย
พังเลย
ใครสนใจอยาก
สงสัยแอบหลับไม่ได้หลับจริง
เป็นการแกล้งใช่ไหม
แอบหลับไง
ครับ
ใช้จังหวะที่เผลอ
คือเป็นไม่ได้
เพิ่มจะตึกเอาเลย
อืม
เอาไปให้แม่ครับ
ตักเบียเลย
เงียบไอ้ท็อป เจ๊ปากมันอยู่เฉยๆแล้วเนาะ
ตักเบียเลยตักเบียเลย
แล้วเขาเปิดเทอมวันไหน นักเรียน
ของโรงเรียนเนียงเปิดวัน
วันจันทร์
ไม่เปิดเทอมสองเลย
เปิดเทอมสองเลย
ใช่
เราเปิดเต็มสองรู
ว่าเปิด
อันนี้บ้านท่าม่วงมันก็เปิดก่อน
โรงเด็กนักเรียนก็น้อยไงของเนียงตั้ง2,000กว่า
อ๋อ อ๋อมันก็ความเสี่ยงก็มี
เรียนตาม
ใช่
ไม่รู้ โอ้ย
แล้ววัคซีนก็ได้เฉพาะม.6 ม.6 ก็ได้เป็นบางคนอย่างนี้น่ะ
ใช่แล้ว
ว่ากูอยู่
เพราะว่ายังไม่18เต็ม
มหาลัยมั้ง
ยังไม่18เต็มทุกคนไง
อ๋อ เรียนมหาลัยเขาก็เลยให้ก่อน
ใครสนใจอยากจะป้อนอาหารน้องชายเรียนเชิญได้เลยนะเรียนเชิญได้เลย
คุณแม่ทับทิม
ใครสนใจ ใครสนใจอยาก
อัดวิดีโอแล้วค่อยลงทีหลังไงท็อปไม่ได้สด
ป้อนอาหารน้องชาย
กูคาดไม่บอก
หญ้าอะหญ้าปลูกหมดแล้วบ่
ปลูก เดี๋ยวจะปลูกเพิ่มอีกเรื่อยๆ ไม่รู้จะปลูกตรงไหน
มีหญ้าแล้วนะ
ใครสนใจ
หญ้าก็
ดุดใครสนใจ
พันธุ์เราเองนี่แหละตัดตามปลูกบ้าง
เออเขาเห็นป้าภัยเขาถามว่าไอ้นี่เขาตัดไว้น่ะ
ใครสนใจอยาก
ตรงไหน
อยู่ตรงมุมนะสวนมุมน่ะสวนกระท้อนน่ะ
อ่า
หน้าน่ะเขาว่าไอ้นี่ไหมไปดูอ่ะ
อย่าดูหมูผมเจ็บ
ก็ตัดแล้ว
ใช่เขาตัดไว้
ยังไม่ได้ไปดู
ไม่รู้ว่าเยอะไหมเนี่ยก็ไม่ได้ไปดู
ใครสนใจอยากจะป้อนอาหารน้องช้างอยากเจอได้เลย ได้ครับเยอะจริง
ปูไปไหน
แม่มึงไม่ด่า
ไป ป่ายูคาบ้างไป
แม่มึงไม่ด่า
อาจจะไปสวนหญ้าแหละ ไปดูหญ้า
ต้องดูในกล้อง
วันนี้เขาก็พากันไปทำโคกหนองนาหรือเปล่า
ไป
พวก น้ำหมีน่ะ
อ๋อ
กลัวน้ำมากลัวปลาหายหมดนะ
พวกคุกจังหวะ
น้ำเกิดกลัวน้ำมาแหละเพราะว่าดูน้ำมูลเมื่อเช้านี้น้ำมูลเยอะเลย
บางระจันตายตรงนี้
น้ำมูลขึ้นไวมาก
ปล่อยเขาปล่อยมาจากแคนดงหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก็ถ้ามาจริงๆตรงนี้ก็คือท่วมหมดเลยนะ
ไหน ท่วม
นี่เดี๋ยวสนามบางระจันของแก
น้ำเข้าถึงจะไม่ท่วมตรงนี้
เอาจริง
แล้วก็จะได้พายเรือไปหากัน
ตรงนี้สนามบางระจันหนู
เออหาความสุข
เนี่ยสถาน
เขาไปตั้งแต่เช้าไปเอาไปทำอะไรไอ้นี่ที่ ไอ้นี่ปลาไว้หรือเปล่า
ทำไมกล้องมันเล็งๆ
อืม กั้นกลัวปลามันออกใช่ไหม
ทำไมกล้องมันเล็ง
ใช่เขาเพิ่งลงปลาเอ็งปลาก็เพิ่งแค่ตัวแค่นี้
ๆกล้องมันเล็งๆ
เพิ่งลงแล้วก็ว่าน้ำมา
ไม่
อืม
กล้องมันเล็งๆ
น่าเธออยากสวย
เอออยู่ใกล้สาวยังไปเปิดเลย อยู่ใกล้สาว
นี่นะคะ
เขาทำ น่าจะเอาอันนี้ไปเล่นขอมันน่าเอาช้างเข้า
นั่นต้องขึ้นไว้ผูกไหน
นี่ผูกฝั่งนี้
บอก
ผูกข้างนอก
เปลี่ยนที่ผูก นั้นลองขึ้นค้ำคูณดู
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วแต่ยังไม่ได้อัดวิดีโอลองขึ้นไว้ก่อนเผื่อขึ้นไม่ได้เผื่ออะไรไม่ได้แล้วทีนี้ พอลงเสร็จปวดหัวมาก ไม่
เมาเหรอ
เคยขึ้นตัวสูงน่ะ
โตนะ
ตัวโตน่ะไม่เคยขึ้น เคยขึ้นแต่ลักมัน
แต่ตอน
ตอนอยู่เชียงรายเนาะ นั่นแหละขึ้นตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากก็ขึ้นแค่นั้นแหละมันก็ไม่ได้ขึ้นอีกเลย ลองขึ้นเนาะแล้วทีนี้ช้างมันพาขึ้นเนินน่ะ
ถอยไหนถอยถอย
ดื้อต้องล่ามไว้
เดินเดินเชือกเดินตามเชือก
อยากดูเบื้องหลังไม่กูอยากดูเบื้องหลัง
มึงก็ดูเบื้อง เบื้องหมากระเบื้องมาดู
แต่ทำไมกูมองไกลๆกูมันเดิน
มามามา
จะบอกให้มันอยู่ทำไม
อ่ะยกสูงหน่อย
มายืนขึ้นสูง
ยืน
สูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น
ไม่ฟังหรอกไอ้แค่มามัน
ยืน
ยืนแค่นี้
ไอ้ยายืนขึ้น ยืนดีๆ ไม่ต้องกดเอ๊ะ ยืน สูง สูงขึ้น สูง สูงขึ้น
อะไรแค่นี้
อันนี้ดีนะ
ถ้านานมันคือใหญ่
มาถึงบน
อย่างมอง
เอา
อ้าว
ตัวจะสูงกว่าอาแล้ว
สูงตัวไวอยู่ อ้าว
ขึ้นไหม
ทีดูนอนลง
วิ่งไหม
ไม่นอนลงนอนลงแค่ลง
อ่ะท่าไหน ท่าไหน
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง ลงไป มันขี้โกงอ่ะ
ไม่ให้ขึ้นเนาะ ให้นอนแล้วไม่นอนเนาะ
ขี้โกงกว่าขึ้นไปลง ไปลง
อ๋อเราจะมาลุ้นว่าจะให้ขึ้นไหม
ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น จะกระโดดขึ้นเลย
วิ่งไหม
ไม่วิ่ง ขึ้นก็อยู่นี่แหละ เอา
แต่มันก็ทาน
เอา ยกนะ หลักยังอ้วนไหมหลัก
อ้วน
ฮะ
ขายาวเนาะ ดูแต่เจ้าของก่อน
เอา วันนี้ไปบ้านตะกลางไม่ได้ชวนไปเลย
เนาะ
ไปแค่เดียว
ไปซุ้มเห็นไปอยู่ดูเข้าไปดูอยู่ ไปซุ้ม
ไปบ่อย
เยอะไหมซุ้ม
ฮะ
ซุ้มเขาเยอะไหม
คนนะเหรอ คนเยอะมาก
ซุ้ม เขาเปิดให้เที่ยวแล้วบ่
ไม่ดูนะ ควานช้างน่าจะเข้าไปได้ นักท่องเที่ยวน่าจะยัง
ลุงน้องลุงป้อม ไม่รู้ยัง เว้ยมึงเอาข้าวคุกมาแล้ว
เห็น
ตรงน้อง
เห็นไปอยู่เห็นถ่าย
อืม
วัน
ลุงป้อม
วันไหนดอกที่ เห็นไป
อืม
ที่ว่า
ลุงป้อม
เอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเออ
อ๋อ
<laughs> ขึ้นไปด้วยว่าจะเอาไปซ่อมไม่ได้ซ่อมนั่นน่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เลยไม่รู้
ยังไงซ่อม อ่า
ช้างบางตัวก็ไม่ชอบผู้ชายเด้เห็นทำใส่น่ะเห็นโยนใส่อะ
อี ช้างมันหลาย
ยังไม่ได้เข้าไปใกล้เลยน่ะ
โดน
โอ้ยุงเยอะเนาะ
ไล่เราแล้ว
มันไม่ชัดนะคุณ
ไปเกี่ยวหญ้าตามนาบ่
เกี่ยว นั้นหญ้าตอนนั้นซื้อเขาไว้ยังไม่หมด
อะไรนะ อะไรนะกล้องมันแดงอย่างนี้
ซื้อ
ตามนาบ้าง
อะไรนะกล้องมันแดงกล้องมันแดง
อันนี้ของ
ปลูกเองขึ้นแล้ว
เพจอีจันนะเขาช่วยเหลือ
เมื่อปลูก
เขาช่วยเหลือมาบ่หนึ่งคันรถ
ไม่เขาช่วยเหลือ เอามาเป็นแบ่งกันนี่ไงช้างตกงาน
อ๋อ
เขาเอามาแบ่งกัน ก็ดีก็ได้ยินว่าเขาช่วย 4-5 เดือนมาก็ ดี
แล้วพอได้
อืม
4-5 เดือน
ช้างตกงานก็ทั่วประเทศ
อืม
จนเขาได้ขายช้างกันนะ
กายช้างอดุลบอกว่าขายให้น้อย800,000จะซื้อ
โอ้ยขายสัก2 ล้านไปกูมีตังค์ซื้อ2.5 ล้านกูไม่มีหรอก
2ล้านมึงไปซื้อร้านค้าเขาเด้อ2
บ้านกูยิ่งจะจนด้วย
ล้าน
ไหนขึ้นเมื่อไหร่ขึ้นเมื่อวานบ่
ขึ้นเออใช่ขึ้นมือวาน
สนุกไหม
ก็
ก็ เฉยๆ
เฉยเฉย
เออ
ของกูนี่ขี่ยากมากเลย
เฉยเฉยๆนะ ไม่กลัวบ่
ไม่ชิวๆอ่ะ แต่ว่าไม่บูมึงลองขี่ดูดิขี่ยากแล้วมึงคอมันเล็กด้วย
แต่ไอคิวบิมาปอกทองอีกวัน
เกือบตกไหม หาไว้นั่งไม่ดี
เดี๋ยว
เมื่อ
ตก
ขี่ไม่โบได้นะมึงไปขี่
วานขึ้นตัวไหนบ้าง
ไอ้ต้อง
วัวเลย
ขึ้นเชือกไหนบ้างเมื่อวาน
ไม่บู
ขึ้นแม่โบเลยนะ
ใช่ขึ้นไม่บู ได้ขึ้นสองเชือกไอ้ต้อได้ขึ้นแค่เชือกเดียว
ว่า
กูได้ขึ้นทับไอ้
กูเป็นควานคู่ใจเลย
อืม
กูชอบไม่บูอ่ะกูไม่ชอบคำสร้อย แต่นี่เดี๋ยวมันกระโดดใส่กูตกเกือบไหมล่ะ
มึงบังคับจนจะไม่เป็น
โอ้ยมันนั่งยากจริงนะมึง
มึงขับชิมเหรอ
นี่มันโยกไปโยกมาเกือบ
มันหลอดมากอง
เดี๋ยวเรา
ตกไหม
นี่เลย
จะพาไปดูประตูนะคะ
ไอ้มันเกือบพากูตกไหม กูซีเลยกูลงจากไม่เซเลย หล่อเลย กูเดินเซแบบนี้แหละอีหัว
นี่ก็คือประตู ที่น้องมากมีมาพัง เนาะมันหักเลยเหรอ
มันพัง
หักลงเลยบ่
ใช่หักลงเปิดทีเดียวนี่หล่นมาทับเลยนะ
บ่ อ่ะประตูพังไม่พอนะคะกล้วยหายอีก10
ของมันอยู่นี่เลย
หวี
ถ้ากูพาขโมยของทางอยู่ มีอะไรกินบ้าง
นี่นะคะ ตอนกลางคืน จะย้ายมานอนทางนี้นะคะ ตอนกลางคืนเพราะฝนตกทุกวันก็คือแฉะ แฉะมากๆแม่ FC แบบ ตกทุกวันเช้าเย็นบางครั้งก็คือแบบ ตลอดทั้งวันเลยค่ะ ตกแรงมาก
ร้านตก
ยุงเยอะมากค่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไปขี่ช้างเลย
อะไรเงี้ยด้วย
เออยุงกัด
ยายช่วย
ใจจองปะกันปะแดง
อาก็ พา คุณแม่สร้อยนะคะ ไปอยู่ที่นอน
บางครั้งก็แบบนี้
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาเลยนะคะ เพราะว่าติดเรียนเรียนหนักมาก
สนุกเลยไม่มีคนมาตาม
แต่ก็น้องหมวยก็จะพยายามมาบ่อยๆนะคะ หาเวลาว่างมาเสาร์อาทิตย์อย่างนี้เราจะมาถ่ายรูปให้ดูนะคะ
นี่ไง ก็ไกล
ถ่ายคลิปให้ชมนะคะ
น้อยไก่ก็ไกล
สำหรับคลิปนี้ก็น้องหมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ